สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปคนโสดของธาตุน้ำนะคะ ราศีธาตุน้ำคือราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิก หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา ส่วนวันที่นะคะก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้ แน่นอนละค่ะพลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นสถิติ บางทีนะคะมันอาจจะไม่เกิดก็ได้สำหรับคลิปคนโสด มีนอยากให้คุณดูเป็นแค่แนวทางและ guideline จะดีที่สุดนะคะ ถ้าอ่านไพ่ความรักสลับกันได้ด้วย คุณไปสลับกันเอาเองนะคะ มาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใบแรกของคุณนะคะ ก่อนที่จะดูอ่ะดูนางฟ้าก่อนก็ได้ค่ะ ไพ่นางฟ้าไพ่มินเปิดได้คือ Children <laughs> โอ้นะคะ คุณอาจจะได้คุยหรือดิวหรือคบหรืออะไรเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ บางบางเพื่อนๆบางท่านหรืออายุที่แตกต่างกัน Calling in your soulmate ไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องเรียกหาถึงเวลาก็มาเอง เชื่อไหมคะคนเรานะคะ คนเรามีคู่ค่ะเพื่อนๆเพียงแต่ถ้าใครสักคนที่ไม่ใช่สำหรับเรา เขาอาจจะต้องจากเราไป เพราะว่าเหตุผลใดก็ตาม เพราะมันไม่ใช่นะคะ ในอนาคตคุณอาจจะเจอคนที่ใช่กว่า แต่เพียงแต่เราจะไปเร่งโชคชะตาไม่ได้ว่าเออเราต้องเจอเดือนนั้นวันนั้นวันนี้กำหนดกะเกณฑ์เองไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เมื่อถึงเวลานะคะ ก็มาเองนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ หรือบางท่านก็คือการอธิษฐานขอพรคุณไปอธิษฐานขอพรใครหรือเปล่าคะตอนนี้นะนะคะ ชาวธาตุน้ำใบแรกของคุณเลยเป็นคิงถ้วย คิงถ้วยผู้นี้มันเหมือนคุณรอใครสักคน รอความรักเก่า รอคนที่ห่างไป หรือแม้แต่รอคู่ของเราก็ได้เพื่อนๆตรงนี้นะ คิงถือถ้วยผู้นี้เป็นคนที่ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะเจอใครสักคนในอนาคต คนที่เป็นคิงถือถ้วย ราชาถือถ้วยที่มีแต่ความรัก และความเมตตาให้กับเราเป็นคนละเมียดละไมก็ได้นะ ตรงนี้นะเป็นธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก สี่ดาบเพื่อนๆคุณตกสถานการณ์ที่เห็นไหมคะ ดอกไม้ล้อมรอบคุณคุณรักใครสักคนหนึ่งรอเหมือนเหมือนรอใครสักคนเพื่อนๆ แต่ว่าเขานิ่งเขาเงียบใส่เรานะคะ Four of Swords เนาะสี่ดาบนะคะ เป็นสภาวะที่นิ่งเงียบนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอใครสักคนนะที่เขาเป็น The Sun หนึ่งเขาอาจจะอายุน้อยกว่าเรา หรือถ้าอายุเท่าเราหรือมากกว่าแปลว่าหน้าเด็ก เขาอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นในสายตาเรา เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนที่สังคมในองค์กรนั้นให้การยอมรับ เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ก็ได้นะ ในองค์กรนั้นมีชื่อเสียงในองค์กรทำงานก็ได้ เป็นคนโดดเด่นในสายตาเราก็ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ คิงถือไม้เท้าเพื่อนๆนะคะ ความรักคุณอาจจะเจอนะคนที่คนที่ทำงานเก่งมีความสามารถนะคะ คิงถือไม้เท้านี่เป็นธาตุไฟเมษสิงหโน คนคนนี้เขามี passion เรื่องงานเรื่องเงินเป็นพิเศษ เป็นคนเร่าร้อนและเพื่อนๆ หรือนะคะ The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างอายุต่างศาสนากับเรา หรือเป็นคนไกลหรือคนชอบเดินทางก็ได้นะคะ เป็นคนที่พยายามนะคะเพื่อนๆคนนี้พี่พยายามเพื่อเราหรือสถานการณ์นี้มันโยกกันนะคะ The Chariot เป็นสภาวะที่คุณอึดอัดหรือคุณมีปัญหาขัดแย้งกับใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่คุณรอที่จะชัดเจนรอที่จะคุยรอที่จะเคลียร์กับเขา สองดาบเห็นไหมคะ ไพ่ตรงนี้มันหมายถึงการมีสภาวะที่อ่าบางท่านอาจจะอายุแตกต่างกัน หรือมีความคิดที่แตกต่างกัน นะคะมินบอกเลยนะคะ คนคนนี้ทัศนคติบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อนๆคุยกับเราแล้วไม่ค่อยเข้าใจ มีแต่เรื่องปัญหาและขัดแย้ง เป็นสภาวะที่คู่ขัดแย้ง นะคะถามว่าคู่ขัดแย้งก็เป็นคู่กันได้ไหมนะคะมินก็จะตอบคุณไปตามความจริง เป็นได้เพียงแต่อย่าลืมนะคะ ที่หมอบอกถ้าขัดแย้งกันมากๆวันหนึ่งเราก็จะมีแต่ปัญหาและมีเรื่องมากมายก่ายกองที่ทะเลาะกัน วันหนึ่งความสัมพันธ์มันก็จะไปต่อลำบากมันจะเหนื่อยถูกไหมคะตรงนี้นะอ่านะคะ ความพยายามนะคะสามถ้วยบางท่านหมอบอกแล้วนะคะ ว่าหมอจะออกอ่านไพ่กว้างๆเพราะว่าตามแต่ละหน้าไพ่เลยสามถ้วยหนึ่งนะคะคุณอาจจะเจอเขาในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานเพื่อนของเพื่อนเพื่อนในกลุ่มเพื่อนก็ได้ หรือความรักนี้มันเรื่องสามเศร้าเข้ามานะคะความรักไม่ชัดเจนนะที่ผ่านมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคุณเหนื่อยและกำลังสับสนลังเลจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะรอเขาหรือจะไปดี ก็ได้ ถ้าคุณกำลังกำลังคิดอะไรรออะไรหมอคะจะติดเพื่อนๆเห็นไหมไพ่ความยุติธรรมไพ่แห่งการตาชั่งและเหตุผล คิดให้ดีถึงเหตุและผลนะคะในการที่จะคบใครในการที่จะรอใคร ในการที่จะรักใครหรือจะมีใครหวนคืนมานะคะ ตรงนี้นะไพ่บอกหมดเลยนะคะ หกถ้วยเพื่อนๆตกตำแหน่งใบสุดท้ายใบที่สิบ เรื่องราวเก่าๆคุณอาจจะหวนคิดเรื่องสิ่งเก่าๆนะคะ ตรงนี้หรือบางท่านธาตุน้ำอาจจะมีคนเดิมๆเช่น คนที่เคยคนที่คุณเคยคุยแล้วห่างไป หรือคนที่จบไปหรือแม้แต่เพื่อน สมัยเรียน สมัยประถม สมัยมัธยม หรือเพื่อนที่ร่วมงาน หรือใครที่เคยรู้สึกดี รู้สึกคุยก็ได้นะคะ อาจจะหวนกลับมาคุยกับคุณอีกก็ได้นะคะสองถ้วยนะคะ อาจจะกลับมาปรับความเข้าใจแต่อย่าลืมนะคะไพ่นะคะที่หงายการ์ดมาเป็นสองดาบ ไพ่นี้หรือ The Chariot เป็นความรักความสัมพันธ์หรือความพยายามที่ คุณนะคะเป็นคู่ขัดแย้งทะเลาะกันนะคะหรือช่วงที่ผ่านมามันมีปัญหาเรื่องความขัดแย้ง The Empress นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราทำทุกอย่างดีแล้วเพื่อนๆนะคะคนโสด คนโสดธาตุน้ำคุณดูแลเอาใจใส่ใครดีมากๆแน่นอนละความรักคุณอาจจะแตกต่างกันเช่น คุณอายุมากกว่าเขาหรือเขาอายุ มากกว่าเราหรือเป็นวุฒิภาวะที่แตกต่างกันทางด้านอารมณ์นะคะทางด้านความคิด หรือแม้กระทั่งแตกต่างกันทางด้านหน้าตานะคะทางสังคมก็ได้นะคะตรงนี้นะ นะคะ The Empress ผู้นี้เป็นดาวศุกร์หมอพูดหลายคลิปแล้วนะเป็นเทพธิดาวีนัสนะคะถ้า ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้แสดงว่าคุณพร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่มากๆแล้วตามมาด้วยเสียสละวันหนึ่งคุณต้องกลับมารักตัวเองนะคะเพื่อนๆความรักไม่ใช่เสียสละอยู่ฝ่ายเดียวเราต้องเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันความสัมพันธ์มันถึงจะยั่งยืนมั่นคงถูกไหมคะ นะบางคนอาจจะไปไปกับกับกับใครสักคนนึงนะคะ Temperance แน่นอนล่ะค่ะดวงชะตาคุณมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนได้โยกย้ายนะคะเช่นในองค์กรของคุณได้โยกย้ายปรับเปลี่ยน renovate อะไรใหม่ หรือนะคะเพื่อนๆนะคะคุณอาจจะปรับ balance บางสิ่งบางอย่างหรือใครสักคนจะวนกลับมาปรับความเข้าใจแต่ความรักของคุณมัน มันสั่นคลอนนะคะ มันเบาบางหมอบอกเลยนะคะ ตรงนี้นะมันขึ้นอยู่กับคุณ ว่าคุณจะปรับจะจูนเข้าหากันได้มากน้อยเพียงไหนนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้หมออ่านตาม ตามไพ่มันขึ้นก่อนเนี่ยเนี่ยเนาะขอเจาะละเอียดนะคะ บางท่านนะคะเพื่อนๆอาจจะคุยนะคะ หรือคบหรือดิวกับชาวราศีตุลลัคนาตุล นะคะ คิงถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎธนูลัคนาธนูนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ ขอดูที่ผ่านมาที่ผ่านมาหมายถึงเมื่อวานก็ที่ผ่านมานะคะห้าวันเดือนที่แล้วก็เหมือนกันนะคะ หมออ่านตามไพ่เป็น step เลย ดูที่ผ่านมาแล้วดูปัจจุบัน นะคะ แล้วดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณ แล้วดูอนาคตนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในครึ่งเดือนหลังนี้ของสิงหานะ ขอดูกันก่อนนะคะที่ผ่านมา The The Hanged Man เป็นความรักที่สภาวะที่ธาตุน้ำนะคะ ก้ำกลืนฝืนทนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ความรักมันติดแหงกหรือคุณติดสภาวะที่เอาใครออกจากหัวไม่ได้มันไปไม่ได้กลับไม่ถึงเป็นสภาวะที่เป็นรักสามเศร้า รักที่มีทางเลือกหรือคุณเข้าไปในสภาวะที่เขามีตัวเลือกทางเลือกนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา หรือคุณก็คบกับเขานี่แหละ แต่เขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้มันเป็นรักสามเศร้าทำให้มันติดแหงกมีปัญหา ถ้าเป็นอย่างนี้เขาไม่แก้ไขนะคะเพื่อนๆ ไม่แก้ให้เราไม่ไม่เลือกอะไรนะคะ มันเป็นการสองดาบด้วยรักพี่เสียดายน้อง หกเหรียญเพื่อนๆความรักความสัมพันธ์คุณให้ใจให้คุณค่าให้ความรักให้สิ่งต่างๆ มากมายกับคนคนนี้ แต่ความรักมันไม่เท่าเทียมหมอดูจากหน้าไพ่นะคะ รู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมอะ เด็กถือไม้เท้าบางคนเจอความรักที่อายุที่แตกต่างกัน เจอกันในที่ทำงานเพื่อนของเพื่อนนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะ ได้แชร์หรืออดบางคนก็เจอความรักที่อยู่ไกลทำให้ความรักอยู่ไกลมันมีอุปสรรคมันมีปัญหา มันมีส่วน แต่ถ้าคนเรานะคะ ใช่สำหรับกันและกันไม่ว่าใกล้หรือไกลมันไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะเพื่อนๆนะคะ มันอยู่ที่คนคนนั้น จิตใจเขาไม่มั่นคงกับเรานะคะ The High Priestess ทำไมมันซับซ้อนจริงๆ คนคนนี้เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่ก็ได้นะคะ นะคะหรือถ้าโสดก็โสดไม่สนิทโสดมีคนในใจนะคะหรือโสดมีตัวเลือกทางเลือกเยอะก็ได้ The Hermit นะคะชาวกันลัคนากันเขาเงียบเขานิ่งใส่เราก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ Queen ถือดาบนะคะเป็นสภาวะที่เรามึนเราตึงใส่กันหรือคำพูดคำจานะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ นะคะ ไนท์ถือดาบเป็นคำพูดคำจาที่อารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนใส่กัน คนคนนี้เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนหัวร้อนใจร้อนก็ได้นะคะ คุณพยายามแล้วนะคะ เพื่อนๆที่อยากจะควบคุม คุณคิดเยอะคิดมากเครียด เป็นสภาวะที่ Judgment เพื่อนๆ The Judgment นี้เป็นไพ่วิบากกรรม เป็นไพ่เวรกรรม นะคะแต่มันโยกกับสิ่งใดมันจะอ่านไปว่าคุณอาจจะอยากหลุดพ้นจากวิบากกรรมตรงนี้ หรือเพื่อนๆได้ตื่นรู้ได้รับรู้แล้วนะคะ ตื่นเร็วนะคะ <laughs> ใครก็ตามที่คุณคุยแล้วคบคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถนะคะจะไปต่อกันได้ ไม่ว่าเราพยายามแค่ไหน คุณอยากได้ความจริง อยากได้ความชัดเจนนะคะ เพื่อนๆตรงนี้คุณใจแข็งมากขึ้นแหละอยากจะตัดจบอะไรออกไปนะ บางคนก็ซึมเศร้าเพราะความรักที่ผ่านมา แต่ณตอนนี้คุณคิดได้แล้วล่ะ นะคะ มาดูกันบ้างว่าคนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะดิวด้วย ตัวตนเขาเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุน้ำนะคะ หนึ่งนะ พวกคุณเคยมีปัญหากันไหมคะ อารมณ์เหวี่ยงวีนใส่กัน ชักสีหน้าใส่กัน หรือนะคะ คือมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ ใจร้อนหัวร้อนใส่กัน เด็กถือดาบนะคะ บางคนเจอคนอายุน้อยที่เขาเอาแต่ใจ เอาแต่ความคิดของตัวเอง หรือถ้าบางท่านเจอผู้ใหญ่กว่าก็คือบางช่วงบางเวลาเขาอาจจะนิสัยเหมือนเด็ก ง้องแง้งนะเพื่อนๆ หรือคุณปิดกั้นมีกำแพงหรือบล็อกกันไปไหมนะคะ ตรงนี้เขาก็ยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่นะคะอ่า แปดไม้เท้านะคะ มีคนที่อยากคุยกับคุณนะคะ เพื่อนๆนะ คนโสด สเตนนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์หกไม้เท้านะคะ ควีนถือถ้วย คิงถือไม้เท้านะคะ The Sun Magician นะคะ Temperance หนึ่งดาบนะคะ เก้าดาบ เอ่อ นะคะ หนึ่งนะคะ หมอพูดถึงคนโสดก่อนนะ คนโสดหรือกำลังคุยกำลังคบกับใครก็ได้นะช่วงนี้นะคะ มีคนที่อยากคุยกับคุณนะคะ เพื่อนๆแปดไม้เท้า เขาบอกคุณเป็นคนเก่งและมีความสามารถนะคะ ตรงนี้คุณอาจจะเจอกันในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงาน เพื่อนของเพื่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ The Sun เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะจะมีหน้าที่การงานโตหรือเขาชื่นชมเรา นะคะ ตรงนี้นะ มันเหมือนว่านะเพื่อนๆนะ Temperance อาจจะมีอะไรที่แตกต่างกัน บางคนแตกต่างกันทางด้านอายุก็ได้ เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ ก็ได้นะ นะคะ หรือมีทัศนคติที่ไม่ไม่ค่อยตรงกัน แต่ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันต้องปรับต้องจูนต้อง balance หากัน แต่ว่ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้หนึ่งดาบ มีคนที่อยากนะคะ เพื่อนๆอยากจะชัดเจนนะคุณอยากคุยอยากเคลียร์คำว่าชัดเจนหมายถึงว่า ถ้าใครมีทางเลือกตัวเลือกนะหลายคนคุยแรกๆนะคะเขาอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดใช่ที่สุดอยากจะคุยกับคุณ แต่ว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ตรงนี้นะนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาแต่บางท่านคนนี้อาจจะคิดเยอะคิดมากนะเพื่อนๆนะ หรือไม่คุณก็เป็นคนมีกำแพงก็ได้นะคะ อืม ส่วนคนที่มีปัญหานะคะไพ่ตรงนี้นะไพ่ออกมาก่อนใบแรกเลยนะคะ เขาบอกคุณนะเขามีปัญหากันเรื่องความไม่เข้าใจนะคะเห็นไหม อารมณ์เหวี่ยงวีนนะคะขัดแย้งกันนะคะ ตรงนี้นะ เขาก็รู้สึกเครียดและนึกนึกถึงนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะไพ่ขึ้นมาเขาบอกว่าคุณกับเขามีอะไรที่แตกต่างกัน มันอาจจะเป็นไปได้ยากแน่นอนนะคะ ตรงนี้เป็นไปได้ยากนะคะ ตรงนี้ นะคะเขาก็รู้สึกอยากจะวนกลับมาเพื่อเคลียร์ปัญหากับคุณก็ได้นะนะเคลียร์ว่าจะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้เคลียร์ว่าเออพอไหมยุติไหมนะคะไพ่ตัวนี้ขึ้นมานะหกไม้เท้าเพื่อนๆนะคะอยากคุยอยู่นะแต่คุยแบบเป็นไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้เขาชื่นชมคุณเขาอยากคุยกับคุณอันนี้เป็นไพ่แค่ความคิดนะ เดี๋ยวหมอขอดูนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของธาตุน้ำช่วงครึ่งเดือนหลังของสิงหาบ้างเป็นยังไงนะคะ อ่านะคะ ไพ่ใบแรกเลย The Temperance นะคะไพ่ตรงนี้คุณกำลังปรับปรับ balance ปรับสมดุลให้กับตัวเองหรือมีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะคะเปลี่ยน renovate ที่ทำงานใหม่ในองค์กรคุณเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนสาขาโยกไปที่อื่นนะคะหรือไม่ก็ไปเริ่มต้นกับตัวเองก็ได้ค่ะเพื่อนๆอ่า Knight ถือเหรียญนะคะ The Magician นะบางคน ชอบไปดูหมอนะคะตรงนี้นะ <laughs> อ่านะคะ เด็กถือเหรียญบางคนยัง บางคนนึกถึงเรื่องราวเดิมๆคนที่อายุน้อยนะเพื่อนๆหรือคนโสดอาจจะได้เจอคนอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หกถ้วยนะคะ The Empress King ถือถ้วย สี่ไม้เท้า แปดไม้เท้า หกไม้เท้า หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งดาบ Justice นะคะ Emperor นะคะ The Judgment วินถือไม้เท้านะคะโอเค ห้าถ้วยใต้สำรับ บางคนอาจจะยังดิ่งยังดาวยังนึกถึงสิ่งเก่าๆวันเก่าๆนะคะตรงนี้นะหมอแค่อยากบอกว่าถ้าสามเดือนหกเดือนแล้วแต่บุคคลนะบางคนหนึ่งปีก็ยังไม่ลืม ถ้วยที่มันตั้งอยู่ก็คือหมอเชื่อว่ามีคนเข้ามาคุยกับคุณแหละเพียงแต่มองถ้วยที่มันยังต้องอาตั้งอยู่ถ้วยที่มันล้มก็ปล่อยมันไปเพื่อนๆเริ่มต้นใหม่ นะคะ มาดูกันอันนี้หมออ่านตามไพ่นะคะในพื้นดวงอธิษฐานเปิดให้ก็มีมาก่อนแล้วหกถ้วยตอนนี้ก็เปิดสดๆเหมือนกัน บางท่านนะคะคนที่อายุน้อยกว่าคุณ นะคะ ห่างกันห้าปีเจ็ดปีก็มีนะคะหรือสิบปีขึ้นก็มี มีคนเดิมๆคนที่เคยห่างหายนะคะอาจจะได้หวนกลับมาพูดมาคุยมาทักทายคุณ บางท่านเช่นอาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนนะสมัยอันนี้ หมอแขหมอสาธยายให้ฟังเฉยๆ มัธยมประถมใครก็ตามที่เป็นเพื่อนเก่านะเพื่อนแก่กัน <laughs> คนคุ้นเคยคนที่เคยคุยแล้วห่างไปมีโอกาสได้กลับมาคุยมาทักทายคุณนะคะไพ่ตรงนี้นะนะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะ แต่ว่าดูให้ดีอย่างที่หมอบอกบางคนมีมีบางอย่างที่คุณเป็นคู่ขัดแย้งกันความรักที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะมันจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะคะถ้ามันเบาบางมากๆมันอาจจะเหนื่อยในในการคบกันมันต้องปรับต้องจูนทั้งคู่นะคะเพื่อนๆตรงนี้ปรับคนเดียวไม่ไหวหรอกเหนื่อยนะคะคนที่แตกต่างกับคุณ จะได้กลับเข้ามาแต่ว่าต้องปรับต้องจูนถ้าปรับคนเดียวหมอบอกเลยว่าธาตุน้ำจะเหนื่อยมากนะคะตรงนี้สองถ้าไม่มีใครกลับมามินพูดเลยคุณจะเจอคนโสดค่ะคุณโสดหนึ่งถ้วยเข้ามา Emperor the Empress นะคะไพ่ตรงนี้นะ คุณจะได้เจอใครสักคนที่เป็นคนที่แรงอธิษฐานขอพรที่ได้เจอคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคนนี้นะคะจติกเพื่อนๆจติกคือคนที่รู้สึกว่าให้ความรักความเข้าใจให้เกียรติคุณยุติธรรมสมน้ำสมเนื้อนะคะเช่น สมน้ำสมเนื้อยังไงอายุก็ไม่ห่างกันมาก การศึกษาหน้าตาทางสังคมฐานะ อะไรก็ตามที่มีความเท่าเทียมกันโดยเฉพาะการเป็นผู้ให้และได้รับมีเหตุมีผลในการคบกันมีการปรับมีการ balance มีการจูนหากันคุณจะเจอใครสักคนที่ใช่สำหรับคุณ แล้วเดินหน้าสู่ชัยชนะ คนที่เจอนะคะเพื่อนๆไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอกจัดเมนเป็นคนที่เคยสร้างกุศลผลบุญร่วมกับคุณมา ถ้าคนเราศีลไม่เสมอกันเพื่อนๆนะคะรอเจอคนที่ใช่และศีลเสมอขอบคุณนะคะ อาจจะไม่ใช่คนนี้อาจจะเป็นคนที่จะมาในวันข้างหน้าก็ได้นะคะคนนี้เดินหน้าสู่ชัยชนะกับคุณเป็นการปรับเป็นการจูนเป็นความรักที่ยุติธรรมและเท่าเทียมนะคะเป็นคนที่ชัดเจนนะคุณถ้าใครบางคนอาจจะตัดสินใจละไม่เอาไม่คบไม่รอละใครสักคนที่เคยห่างเหินเหนื่อย นะคะคนที่พร้อมที่จะเข้าใจคุณจะจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะเพื่อนๆได้คุยกันรับระยะยาวได้พูดเรื่องอนาคตด้วยกันด้วยนะคะตรงนี้ขึ้นมานะ สำหรับบางท่านนะคะ คุณเจอคนที่ใช่แล้วแรงอธิษฐานขอพรนะคะ ทีนี้หมอขอไพ่แนะนำบ้าง คนโสดธาตุน้ำไพ่จะแนะนำยังไงนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ สิบถ้วย หนึ่งดาบ Emperor ว้าว The Empress อ่า นะคะ Emperor กับ Empress นี่เป็นไพ่ major ชุดใหญ่นะคะเพื่อนๆตามมาด้วย Queen ถ้วยและไพ่ของคุณไพ่ตนุนะคะไพ่ตัวตนของเราไพ่ main energy น่ารัก King กับ Queen ถือถ้วยนะคะ อ่าหมอแค่อยากบอกว่า calling in your soulmate นะคะไพ่นี้มันบ่งบอกสถานการณ์ว่า ไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องเรียกหาถึงเวลาก็มาเองเรามีคู่นะคะเพื่อนๆนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งอะไรเราเราเป็น Empress นี่แหละค่ะเห็นไหมไพ่อนาคตของคุณคุณอยู่ในโหมดสวยและรวยมากอยู่กับตัวเองรักตัวเองมันสวดมนต์มันไหว้พระก็คือเมื่อที่เมื่อที่ผ่านมาเราอาจจะเคยตามใครรอใครหรือเสียสละเพื่อใครมาเยอะแยะมากมายเขาไม่เห็นคุณเห็นค่าให้เรามองตามความเป็นจริงจะติดช่างใจตัดสินใจด้วยเหตุผลควบคู่กันนะคะกับหัวใจและสติปัญญาเราจะได้เจอใครสักคนที่เขาก็ตามหาคุณ โชคชะตาจะนำพาใครสักคนมาเจอคุณเพื่อนๆคบกันแล้วเป็นยังไง Emperor Empress ไพ่คู่คนคนนี้มีเป็นเนื้อคู่กระดูกคู่สม สมฐานะของคุณหมายถึงให้และได้รับสมกับที่เรารักเขาและเขาก็รักเราน่าจะอยู่กันมั่นคงยืนยาวมีโอกาสนะคะ ตรงนี้ The Sun เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณอาจจะคบกันแล้วรุ่งเรือง มีแสงสว่างนะเพื่อนๆตรงนี้นะ ความสุขสมหวังรออยู่ค่ะเพื่อนๆไพ่ของคุณออกมาดีด้วยนะคะ การเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนโสด ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าจอนี้นะคะ ใต้วิดีโอใต้วิดีโอคลิปนี้ก็มี ไอ ดี ไลน์ เช่นกัน แอดไลน์นะคะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย ชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ